ครับวันนี้ผมจะมาทำยำปลากระป๋องครับ แล้วก็จะใส่ น้ำปลาลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่พริก ขี้หนูลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปเลย ใส่หอมแดง แล้วก็ใส่มะนาว ทำแบบรวดเร็วครับ แล้วก็จะใส่อะไรต่อครับแม่
ผงชูรสครับ
รสลืมไป ใส่ลงไปเลย แล้วก็
คลุกให้เข้ากันก่อน
คนให้เข้ากัน
เข้ากันดีหรือยัง
เข้ากันดีแล้วครับ
อ่า
เราก็จะมาใส่ ลงไปเลย
นี่นี่นี่ทัพพีอยู่นี่
ลงไปเลยครับ แล้วก็คน
อ่า แล้วก็โรยด้วย
ผักชีฝรั่งครับ ลงไปเลย คน
อ่า ลองชิมดูซิอร่อยไหม
ไม่ได้ เดี๋ยวต้องเอาเนื้อ